สวัสดีครับทุกคนครับมาอยู่กับผมซันชายนะครับอยู่กับช่องรู้ทันกฎหมายสไตล์จานีน่าเด้อ อยากรู้จักว่าซันชายเป็นใครก็ เข้าไปดูในเว็บไซต์นะ 8pro.com ได้เลยนะครับวันนี้ จะมาพบ คดีปกครอง1000 เคสนะวันนี้ มี เรื่องที่น่าสนใจอีกเช่นเคยเกี่ยวกับ ที่ดิน เกี่ยวกับการขายทอดตลาดเกี่ยวกับค่าธรรมเนียม ซึ่งคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยใครที่ เจอเคสนี้อยู่นะ ศาลเพิกถอนการขายทอดตลาด แล้วก็ ต้องเพิกถอนไอ้ การโอนที่ดินด้วยใช่ไหมเราจะขอคืนค่าธรรมเนียมโอนที่ดิน ได้หรือไม่ <laughs> แต่ก็เฉลยแล้วคือไม่ได้ทำไมไม่ได้มันเป็นยังไงอ่ะทำไมอ่ะ มันมีเหตุผลอะไรมีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้อง รู้ไว้จะได้ ถ้าเจอแบบเนี้ยจะได้เอาไปศึกษาเราต้องไม่ต้อง อาจจะไม่ต้องเสียเวลาไปฟ้องให้มันเปลืองเวลาหรือเสียค่าธรรมเนียมศาลอะไรฟ้องเยอะแยะนะ ลองดูว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย เข้าเคสเนี้ย เราจะได้รู้ว่าเราเข้าเคสนี้หรือเปล่านะเป็นประโยชน์ ผมคิดว่าเป็นประโยชน์มากๆเลย ซึ่งก็มีแนวคำวินิจฉัยของศาลไว้แล้วนะ อ้าวมาดูก่อนข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นยังไง อ้าวใครเคย ประมูลซื้อที่ดินบ้างของกรมบังคับคดี นะใครเจอเคสแบบนี้ยกมือขึ้นเลยนะ สำนักบังคับคดีนะ บังคับคดี ก็ ประมูล ที่ดิน ประมูลที่ดิน นาย A ก็ชนะนะ นาย A เป็นคนชนะ นี่นาย A ได้ชนะประมูล ชนะประมูลกรมบังคับคดี ที่ดินตรงนี้ผืนนี้ นะครับ แล้วก็เมื่อชนะทำไงล่ะ เมื่อชนะก็ สู่ขั้นตอนการอะไรครับ การจดทะเบียนโอนที่ดินไง จดทะเบียน จริงไหม โอนที่ดินใช่ไหมครับชนะแล้วอ่ะที่ดิน นี่จะโอนแล้วเพื่อที่จะ โอนมาเป็นชื่อนาย A ไง ที่ดิน โอนมาเป็นของนาย A นะ ดิน มาเป็นของนาย A นึกภาพตามไหมทันไหมครับ ก็การโอนเนี่ยมันก็เสียค่าธรรมเนียม มีค่าธรรมเนียม โอเคไหม ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมฮะ แต่เผอิญ ข้อเท็จจริงต่อก็คือ <coughs> มี ศาล จังหวัดนะ เพิกถอนการขายทอดตลาดนี่ ศาลเพิกถอน ขายทอดตลาด เอา แทนที่จะได้ที่แล้วนะ นี่ศาลเพิกถอนตรงนี้ ศาลเพิกถอนเลยอ่ะศาลเพิกถอนกระบวนการนี้จดทะเบียนแล้วเสียค่าธรรมเนียมแล้วหลายหมื่น2-3 หมื่น สมมุติ มาตรงนี้ศาลเพิกถอนตรงนี้ เมื่อศาลเพิกถอนตรงนี้ <laughs> กรมที่ดินก็ ต้องเพิกถอนการจดทะเบียนตรงนี้ด้วย แล้วค่าทำประเด็นคือค่าธรรมเนียมที่จ่ายไปนี่ <laughs> จ่ายไปแล้วเนี่ย ขอคืนได้ไหม ขอคืนได้ไหม นี่จ่ายไปแล้วเนี่ย ภายหลังมาเพิกถอนตรงนี้ นายเอก็ไม่ได้ที่ดินแล้วเนี่ย ค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนเนี่ย ขอคืนได้ไหม ก็มีเรื่องมีราว นายเอก็ คล้ายๆว่าไปขอเงินคืน นายเอขอคืน อ้าวขอคืนค่าธรรมเนียมนะ ธรรมเนียม ถามว่า กรมที่ดินคืนไหม กรมที่ดินก็ไม่คืน เพราะว่าให้เหตุผลว่าอ้าว ก็จดทะเบียนชอบแล้วแล้วก็ไม่มี บทบัญญัติให้คืนค่าธรรมเนียมด้วยนี่คือเหตุผล นายเอทำไง นายเอก็มาฟ้องศาลสิครับ คดีขึ้นสู่ศาล ปกครอง อันนี้ศาลจังหวัดนะ ตรงนี้คือศาลจังหวัดเพิกถอนการขายทอดตลาดมาฟ้องศาลปกครองว่าที่จดทะเบียนไปเนี่ยกรรมสิทธิ์ที่ดินเนี่ย ค่าธรรมเนียมที่จดไปเนี่ย มันก็ต้องคืน อ้าวศาลวินิจฉัยว่าอย่างไง เคสนี้เลยนะ คือ ศาลก็ วินิจฉัยว่า ถ้าเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวใส่มาตราให้ก่อนนะ ให้ไปดูเพิ่มนะคือถ้าเป็นเรื่องนี้คือมาตรา103วรรค1บวก104วรรค1ประมวลกฎหมายที่ดินนะ แล้วก็ บวกกับ ข้อ2วงเล็บ7กไก่ กฎกระทรวง ที่ออกตามพรบประมวลที่ดิน ตามประมวลที่ดินฉบับที่47ช47นะ2541พศนะ ไปดูเพิ่มเป็นการใช้อำนาจการจดทะเบียน สิทธินิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินนั่นเองตัวนี้ นะครับแล้วก็มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมนี่คือมาตราที่เกี่ยวข้องนะ ไปดูเพิ่ม ศาลวินิจฉัยว่า แป๊บหนึ่งนะ จะสรุปให้ ศาลปกครองสูงสุด วินิจฉัยว่าให้เหตุผลว่าการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ย ในการจดทะเบียนสิทธินิติกรรมเกี่ยวกับอสังหานี่แหละ กฎหมายก็ กำหนดให้ต้องเสียค่าธรรมเนียมเป็นค่าตอบแทนที่รัฐให้บริการเกี่ยวกับในการรับรองที่ดินเนี่ยรับรองที่ดิน นี่คือเสียตามกฎหมายโอเคส่วนการคืน <coughs> การคืนก็จะทำได้ต่อเมื่อมีกฎหมายกำหนดไว้เหมือนกัน ในกรณีนี้ มีข้อเท็จจริงก็คือศาลจังหวัดมีคำพิพากษา เพิกถอนขายทอดตลาด ที่ดินนั่นแหละ แล้วก็ ทำให้ กรมที่ดินนะก็ จดทะเบียนเพิกถอนรายการการโอนกรรมสิทธิ์นี่เพิกถอนตรงนี้ที่เคยทำไปก็จดทะเบียนเพิกถอนเหมือนกัน ซึ่ง กรมที่ดินนี่กรมไหนกรมที่ดินอ่ะกรมที่ดินนะ กรมที่ดินนี่กรมที่ดิน ทำตาม เขาทำตามคำพิพากษาของศาล แล้วก็ การจดทะเบียนตรงนี้ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดในการจดทะเบียนหรือทำอย่างอื่นอย่างไรเลย ดังนั้นการจดทะเบียนตรงนี้ชอบแล้ว ข้อสังเกตก็คือศาลปกครอง เข้าไปตรวจสอบตรงนี้ว่า จดทะเบียนนี่มันชอบไหมชอบ ชอบก็เก็บค่าธรรมเนียมก็ชอบ เก็บค่าธรรมเนียมนี่เก็บค่าธรรมเนียม ชอบตามกฎหมายนี้โอเคไหม ศาลปกครองก็ไปตรวจสอบตรงนี้การกระทำตรงนี้คือการจดทะเบียน แล้วความผิดพลาดในการ ขายทอดตลาดตรงนี้ ไม่ใช่การ ความผิดพลาดที่เกิด จากกรมที่ดิน ตรงนี้ดูสิมันแยกส่วนกัน ศาลตรวจสอบตรงนี้ เพื่อที่จะว่า ชอบหรือไม่ชอบถ้าไม่ชอบ หรืออย่างไร ถ้าชอบแล้วก็เก็บค่าธรรมเนียมมันก็ชอบ ไม่ใช่โดยตรงนะมันเป็นผลจากการประมูลที่ ผิดพลาด และที่สำคัญ มันไม่มีบทบัญญัติ ให้คืน ไม่มีบทบัญญัติให้คืนค่าธรรมเนียมกรณีที่เก็บโดยชอบ ไม่มีกฎหมายกำหนดให้คืนถ้าเป็นการเก็บโดยชอบ ดังนั้น ที่ดินที่เจ้าหน้าที่ที่ดินกรมที่ดินอย่างเงี้ยก็ไม่ต้อง คืนค่าธรรมเนียม การที่ บอกว่าไม่คืนเนี่ย ศาลปกครองบอกว่าชอบแล้ว ที่กรมที่ดินเนี่ยบอกว่าไม่คืน มีคำสั่งบอกว่าไม่คืนนะเอไม่คืนค่าธรรมเนียมให้นะ เป็นการกระทำที่ชอบแล้วศาลบอกแบบนี้ ตามทันไหมครับ เพราะฉะนั้นนะ ก็มี เป็นแนวบรรทัดฐาน พอสมควรว่าการจดทะเบียนถ้ามันชอบตรงนี้ จำไว้นะเวลาต่อสู้ตรงนี้ ถ้าต่อสู้ว่าตรงนี้ไม่ชอบมีผลต่ออันนี้ก็เพิกถอนตรงนี้ ใช่เพิกถอนแต่กรณีค่าธรรมเนียมไม่คืนนะ เป็นแนวแนวหนึ่งนะที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะ อยากฟ้อง <laughs> ถ้าเจอเคสนี้อยู่อ่ะ เผื่อศาลกลับแนวนี้นะ ก็ไม่รู้นะครับอนาคตเป็นยังไงก็ไม่รู้กฎหมายแก้ยังไงนะแต่แนวนี้ ศาลคดีนี้นะคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ 841/56 ศาลปกครองสูงสุดนะครับ ไม่คืนนะครับ การสั่งไม่คืนนะชอบแล้ว เพราะจดทะเบียนมันชอบ ศาลเข้าไปตรวจสอบตรงนี้ การกระทำของฝ่ายปกครองนั่นเอง จดทะเบียนชอบก็ต้องเสียค่าธรรมเนียม เดี๋ยว พี่ซันดู ให้อีกก่อนนะว่ามีอะไรที่จะแนะนำเพิ่มเติมนะครับเผื่อไปเป็น เคสให้เป็นตัวอย่างนะครับ โอเค ที่พี่ซันจะย้ำก็คือกรณีที่ศาลเพิกถอนการขายทอดตลาดเนี่ย แล้วทำให้ต้องมา เพิกถอนการจดทะเบียนโอนตรงนี้ มันไม่ใช่ความผิดของกรมที่ดินหรือเจ้าหน้าที่ที่ดิน ศาลสั่งเพิกถอน ตรงนี้มันก็เลยชอบอยู่ การเพิกถอนก็ชอบการจดทะเบียนก็ชอบการจดทะเบียนชอบปุ๊บมันก็ต้องเก็บค่าธรรมเนียม คอนเซ็ปต์มันประมาณนี้ นะครับ โอเคนะ คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเอานะอ841ใช่ไหมเดี๋ยว 841/56 นะครับ อ่านรายละเอียดก่อนอันนี้พี่ซันสรุปย่อๆให้มันเห็นภาพรายละเอียดมันมีค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็ คดีนี้ก็มีการสรุปไว้แล้วโดยนายปกครองนะครับ ขอบพระคุณท่านนายปกครองด้วยนะเป็น คดีที่น่าสนใจอุทาหรณ์คดีที่อยู่ในเว็บไซต์ศาลปกครองนั่นแหละครับ พี่ซันออกมาแบ่งปันเพิ่มเติมต่อนะเพื่อจะเป็นประโยชน์กับคนส่วนมากๆเลยนะครับ อยากปรึกษาคดีปกครองโทรไปเลย นะครับ โทรไปก่อนนะครับ อันนี้คือเบอร์โทรของ <laughs> ไม่ใช่โทรมาหาพี่ซันนะ อันนี้เบอร์ของศาลปกครองโทรไปเลยแบบออนไลน์ นะครับเดี๋ยวนี้ฟ้องคดีปกครองได้แล้วที่บ้านหน้าจอคอม <laughs> นะครับเข้าไปเลยโปรโมทให้ศาลหน่อยนึงนะครับจะได้เป็นประโยชน์นะ โอเคสำหรับคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ EP ที่ 11 สวัสดีครับ